สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่าน วันนี้เรามาเจาะลึกกันแบบเต็มๆ กับดวงครึ่งเดือนหลัง ตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 31 สิงหาคม 2568 บอกเลยว่าช่วงนี้ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยเรื่องใหญ่และสำคัญมากๆ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนนะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้คุณอาจจะมีโครงการหรือความคิดบางอย่างที่เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมากสำหรับคุณ มันอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยบ้าง วุ่นวายบ้าง จนบางครั้งถึงกับถามตัวเองว่า เราจะไหวไหม แต่บอกเลยว่าความเหนื่อยในตอนนี้จะปูทางให้คุณเจอสิ่งดีๆ ในอนาคตแน่นอน เรื่องอารมณ์และการตัดสินใจ ต้องบอกกันตรงๆว่าช่วงนี้อารมณ์ของชาวกุมภ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่าย และพูดตรงแบบขวานผ่าซาก ซึ่งข้อดีก็คือมันตรงไปตรงมา แต่ข้อเสียคืออาจทำให้คนรอบตัวรู้สึกไม่ค่อยโอเค คำแนะนำสำคัญคือ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปรับปากใครในเรื่องใหญ่ ๆ เพราะมีโอกาสสูงที่จะทำตามคำพูดไม่ได้ เรื่องการงานและคนรอบตัว ช่วงนี้จะมีเรื่องเข้ามาให้ต้องจัดการเยอะมาก ทั้งงาน ครอบครัว ทรัพย์สิน และคนที่อายุน้อยกว่า เช่น ลูกหลาน หรือบริวาร สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้คุณปวดหัว แต่ถ้าวางแผนดีๆ คุณจะผ่านไปได้แบบไม่เสียศูนย์ เรื่องการเงิน รายจ่ายช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับลูกหลาน คนอายุน้อยกว่า หรือการลงทุนโปรเจกต์ใหม่ๆ การเงินยังเอาอยู่ถ้าวางแผนดี แต่ถ้าใช้แบบไม่คิดอาจจะช็อตได้เหมือนกัน เรื่องความสัมพันธ์ กับคนใกล้ชิด ช่วงนี้ต้องดูแลใจเขาใจเราให้ดี เพราะมีเกณฑ์ความไม่ราบรื่นเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นได้ คนโสด ถ้าช่วงนี้มีคนเข้ามา อย่ารีบตัดสินใจ ให้เวลาศึกษาดูกันไปก่อน แล้วคุณจะเห็นชัดว่าเขาใช่จริงหรือเปล่า สรุปนะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้ของชาวกุมภ์ เหมือนเรากำลังอยู่ในสนามซ้อมใหญ่ มีทั้งเรื่องใหญ่ที่ต้องสู้ เรื่องเล็กที่ต้องเก็บรายละเอียด อารมณ์ที่ต้องคุม และความสัมพันธ์ที่ต้องใส่ใจ ถ้าคุณคุมเกมทุกอย่างได้ ครึ่งเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว